โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Grand Line Vanguard หรือว่าเอ่อ Grand Line Vanguard นั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นเกมแนว One Piece มาใหม่นะท่านผู้ชมนะนี่แนว Turn Based นะครับท่านผู้ชมอ่า Turn Based Tactical นะครับจัดทีมต่อสู้นะฮะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เปิดให้เล่นบน store ไทยไปที่เรียบร้อยนะในส่วนของอ่ามือถือ Android นะท่านผู้ชมนะเออที่จริง ที่ <laughs> จริงมันก็มาเปิดซ้ำหลายรอบแล้วแหละคนดู <coughs> นะ <coughs> มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อ่าไป let's go นี่รับของรับของให้เรียบร้อยครับ ไปโอเค นี่สนุกอยู่นะครับอันนี้ผมเล่นบนในส่วนของอ่า BlueStacks นะที่จริงเราเล่นผ่านมือถือ Android ก็ได้นะครับ แต่บางเครื่องที่มันเข้าไม่ได้ก็แนะนำให้เล่นผ่าน BlueStacks นะท่านผู้ชมนะเออ ไป summon ตัวนะครับ อันนี้สุ่มตัวก่อนนะอย่า อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับรอรอเดี๋ยวรอเปิดเสียงอยู่ นะฮะตูตูดูตูดูดูเว้ยโคตรเท่เอาเรื่องจัดคนดูเอาว่ะ มาว่ะมาว่ะ เอาล่ะไปกันต่อคนดูนี่ย้อนออกมาฮะ สวยครับนี่รับของก่อนเรียบร้อย very good boy โอเค ไป นี่เอาตัวลงนะครับ สวยลุยฮะ very good เออลูฟี่นี่นะ สวยกามาดิงกันนี่ เอาจัดโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะคนดู เอ็ม วี พี ครับสวยฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อปอกันไตรสวยครับ รับของ โอเค very good boy ฮีโร่ นี่ level up ครับมา โอ้รับของนะนี่คนดู เอาจัดย้อนออกมาครับ อืม yeah very nice bro
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ไปลุยต่อครับ Set Start Challenge ย่า เออเป็นไงล่ะช็อตลงไปเลยฮะ โอ้โหยังโหด ย้อนออกมาก่อนคนดู นี่รับของครับ สวย ฮีโร่ฮีโร่ very good develop ครับ นี่ โอ้ใส่ของได้ด้วยนี่มาคนดูเกมนี้ นี่นี่ tutorial อยู่ สอนมาสอนเราเล่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ไปลุยต่อครับ Challenge นี่ start เลยครับ นามินี่โอ้โหใช้กระบองตัวนี้ช็อตด้วย อ่า นี่มันจะมี damage บอกอยู่นะครับมุมบนนะฮะ อันนี้ สามพัน กว่า อันนี้ฝั่งศัตรูจะพันกว่า มันจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้ ยี่สิบ turn นะ ต่อรอบนะฮะ เออ เดี๋ยวออกมา <coughs> มา very good boy เอาละ โอเค สวยฮะ รับของซะหน่อย เรียบร้อยฮะ โอ้โห no โหด no ตึง no god สวย มา deploy โอเค level up ครับ ย้อนกลับฮะ โอเค ครีมครับ รับของแล้วก็ไปลุยกันต่อ เย้ นี่ skill ครับ อื้อช็อตฮะ โอ้โห ยังโหด มาดิ มาดิ เลซึโกย back ออกมาก่อนครับ ไปฮะ ไปลุยเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะแต่มันติดลิขสิทธิ์นะครับ เย้ skill ก่อน อื้อช็อตครับ มาดิ กามาดิงกันแต่แต่แต่อื้อ มาดิ เอออือหือ สวย เอ็ม วี พี ครับเวนามิเราโหดจังวะคนดู นามิโนตุม เย้ ไปกันต่ออะไรอันนี้ อ๋อ นี่มีห้องนะครับ ห้องทหารเรือด้วย โอ้ครับของได้ด้วยว่ะ เอาจัด ไป สวยฮะ ลุยต่อ ไป คนดูฮัตชิว เอา เอาอันนี้มาด้วย คนดูไอ้ ชอปเปอร์มาด้วยนะฮะ หนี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 ต่อยครับสวย ไปว่าลุย โอ้ฮัตชิวบ่อยว่ะคนดู อ่า back กลับมาครับ ไปลุยต่อครับ เย้ เฮ้ย ได้สโอ้โห ได้ตัวซันจิมาซะด้วยว่ะ คนดูเอาว่ะ ไป ลุยฮะ เออมีซันจิอยู่ คนดูไม่ต้องกลัวฮะ สวย นี่ยังไม่ได้เปิดเสียงนะคนดู แต่มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะฮะ Yeah come on boy โอเค ลุยตรอไม่รอแล้วนะ สวย ดี แปด โอเค รับของครับ very good รับของ line up ครับ develop ไป nice level up ได้ด้วยนะคนดูเกมนี้ yeah โอ้ย สุ่มตัวเหรอวะ โอ้ ได้โคบี้มาใช้งานคนดูอิ่มเลยนี่ อีกตัวหนึ่งก็คาลิฟา นี่ เฮ้ย โอ้โห ทาชิงิ ทาชิกิเหรอ อันนี้เซนโทมารุนะ โอ้โห ได้ตัวมาว่ะ คนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ claim reward อันนี้ได้อีกสิบ สุ่มได้อีกเหรอวะ คนดู เฮ้ย จริงไหมเนี่ย โอ้โห เอาอีกเอาอีกสุ่มอีก หรือมันต้องเติมเนี่ยโอ้โหเอดาได้คิดมาโอ้โหกัปตันคิดมา ดูดิดูดิอ่าผมจะดูตัวผมฮีโร่ไงเนี่ยผมขอไปปรับ setting สักหน่อยนะคนดูนะ นี่ music เอาออกก่อนเลย ภาษาอะไรวะภาษามีภาษาอะไรบ้างมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวโอเค อ่า โอเคไป เอาตัว ลงยังไงในฮีโร่อยู่นี่นะครับอ้าวเมื่อกี้นี่ทำไมมันไม่ขึ้นนะฮีโร่เรา
よろしくね。
Development นี่ใส่เกียร์ใส่ของได้นะท่านผู้ชมนะนามินี่โหดนะผมดูผมจะ Quick Equip ละกันของพวกนี้ นี่ใส่ของให้เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค นามิโหดนะคนดูผมต้องอัพว่ะ โอเคเรียบร้อย อัพให้หมดอัพให้หมด สวย ไปครับสามตัวเราถือว่าโหดแล้ว ลุยต่อ ลุยคือกระอัพ challenge นะครับสวยมาดิ นี่เป็นไงล่ะช็อต สวยเออการมาดิงกันโนตรึง เฮ้นี่ ไออุซบแม่งเอ้ยไม่ใช่ไอชอปเปอร์โหดอยู่นะเนี่ยเออ
抵抗しないのが可愛いなら。
สวยเรียบร้อยครับ สตาร์ทเลยโอเคเอ้ยได้สู้กับไอ้นี่สโมเกอร์สโมเกอร์วีสมาดิ damage เราหมื่นกว่านะท่านผู้ชมไม่รู้สู้สู้ไหวไหมสโมเกอร์ โอ้ไม่น่าไหวคนดูไม่เข้าเลย เย้อือ บ้าเอ้ยเราสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยนี่แฮนคุกมาแฮนค็อกมาพอดี
何をしようとも、わらわは許される。
ไปว่าลุยต่อ นี่ เออโดน skill ครับ
メロメロメロ。
เมโลเมโลเมโลโนตรึงนี่เป็นไงนะเอาจัด
韓国。
ไปลุย
わらわは美しい。
ว่าจะดีว่ะนี่มานะครับคนดู นี่มีเติม top up ด้วยนี่ว่าโอ้โหศูนย์กูเอาเลยอันนี้ของฟรีนะคนดูนะ ไปลุยต่อครับ
ミラージュテンポ。
ไปลุยลุย
抵抗しないのが可愛いんなら
เฮ้ยทำไมมันจบง่ายจังเลยวะคนดู
願い下げよ
บ้าไก่ยาเร่ สวยครับสตาร์ตต่อเลย ชิวจัด
う。ミラージュテンポ。
เออน้ำนี้เราโหดนะโอ้ยโหทีเดียวร่วงเลยเหรอวะคนดูใช่ไหมเนี่ย
抵抗しないのが可愛いんなら願い下げよう。
ว่าแต่เฮก next stage ครับสวยไปเรื่อยๆนะผมกดเรื่อยๆเรื่อยๆรัวๆนะแค่นั้นแหละอย่า
ミラージュテンポ。
เออนี่นะเป็นไงล่ะโหดจัด
抵抗しないのが可愛いんなら
โอ้น้ำนี้เราเอาว่ะโคตรเอาอ่ะโคตรโหดอ่ะคนดู
願い下げよう。
ไปลุยครับ
ミラージュ剣
เออไซโตมารู้เหรอโอ้โห damage เป็นหมื่นแล้วโอ้ย
成功しないのが可愛い。
แป๊บเดียวร่วงเลยคนดูบ้าเอ้ย โอเครับของก่อน นี่ได้ตัวมาเพิ่มนะท่านผู้ชมนะสองตัวนะผมไปดูฮีโร่ก่อนแล้วกันอย่างนั้นน่ะ อันนี้พาสนี่รับของก่อนนะครับ โอเครับของก่อน quest นี่ quest ได้แล้วรับของก่อนนะครับคนดูไว้ไปสุ่มกาชานะ
俺たちどっかで会ったか？
summon หนึ่ง เฮ้ยได้โซโล่ไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย หรือว่าได้ชิ้นส่วนตัวเฉย
俺たちどっかで会ったか？
อันนี้ฟรีเฮ้ย summon ฟรีหนึ่งครั้งโอเค โอเคโอ้โหได้ไวเปอร์ มันเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนซะมากกว่านะคนดูผมคิดว่า
俺たちどっかで会ったか？
เอ่อรับของก่อนโอเค แล้วก็มาดูฮีโร่แล้วนะอ๋อนี่ไงนี่มาแล้ว
よろしくね。
แต่ผมอัพโซโลดีไหม เอส อาร์ โอโซโลโหดว่ะคนดูกับอ่ามิสเตอร์ทรูนะใช่ไหมมิสเตอร์ทรูบอนนี่ ผมอัพโซโลแล้วกัน โซโลนี่ต้องอัพเลยนะครับของมัน ของมันขาดไม่ได้โซโลเนี่ย สามสิบแล้วเรียบร้อย แล้วก็มิสเตอร์ทูนี่ต้องอัพต้องเอามาเข้าทีมด้วยนะ pick equip สวย อัพเลยครับ very good
大冒険だ。
very good แล้วก็ลูฟี่ โอเคสวยครับ ไปลุยต่อ ฮีโร่รับของก่อนสวย อันนี้อะไร เย้โอ้โหนี่ไงไอโพเนกิฟนะท่านผู้ชมนะ สวยไปมี summon ตัวนี้เรา summon ได้นะครับท่านผู้ชมนะ
俺たちどっかで会ったか？
แต่ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าใบอันนี้ arena เฮ้ยมีระบบ arena ด้วยนี่มา โอเคมีระบบต่อสู้ออนไลน์กับคนอื่นด้วยนะท่านผู้ชมนะ arena นี่ อ่ะลองดูดิ challenge โอ้
ミラージュ剣
โอ้ทีมผมไม่น่าสู้ไหวคนดู skip เลยกูว่า ไม่น่าไหวนะคนดู damage เรานิดเดียวอยู่เลยเนี่ยสู้ไม่ไหวนะครับ โอ้ฝั่งนั้นมี มีไอ้นั่นด้วยไอ้แมวเป้า อือ ซี พี ศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ โอ้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวคนดู เออ ออกมาก่อนคนดูยังไงก็ไม่ไหว อ่าผมมาจัดทีมก่อนดีกว่าฮีโร่เรานี่ ตัด line up ก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ่า quick line up สวยนี่นี่ในทีมเราตึงๆ save เลยครับสวย arena เหมือนกัน อ่า quick line up สวย save โอ้หมื่นเก้าคนดูได้อยู่อย่างเงี้ย มา มาเลยครับใครก็ได้วันนี้ หมื่นเก้าผมล่อไอ้ตัวนี้ก่อนนะหมื่นแปดไอ้นี่ได้อยู่ มาดิ
ミラージュテンポ。
เออนี่เป็นไงนะ ทีมพี่ก็โหดกันนะน้องโทษทีว่ะ speed up คูณสอง speed up คูณสองกันอย่า เอาดิเออ โซโลเราโหดมากเลย อันนี้มันโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ ร่าง New World ที่บอกคนดูบ้ากันอย่าดิ มาดิเออ แรงจัด โอ้ลง buff ซะด้วยอันนี้มันอันนี้มันจัดสายมาแบบเป็นสายนี่เลยนี่ว่าคนดูสายไอ้ โลกใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ เออ เฮ้ย มาดิเออโหนนตบ โอ้โห skill อะไรวะ เฮ้ยเราแตกได้ไงคนดูบ้าเอ้ย โอ้โหเราแพ้นะน่าน่าน่าจะแพ้นะท่านผู้ชม เออนี่โบนัสรับตัวรับของนี่มา ไปคนดูเดี๋ยวผม ดูฮีโร่ก่อน ไปเล่นปกติก่อนก็ได้นะครับผมจะมาเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะคนดูนะ มา โอ้หมื่นกว่าทีเดียวพอ
抵抗しないのが可愛い。
นามิเราทีเดียวพอเลย next stage เลยครับคนดู นี่ทีเดียวเหมือนกัน
抵抗しないのが可愛いんなら
โอ้โคตรชิวอ่ะ
願い下げよ
นี่โหนามิเก็บหมดครับคนเดียวครับบอกเลยใสๆหัวใจสี่ดวง
抵抗しないのが可愛いんなら
อือกาบาริงกานี่ อือ โหดเกิน โคตรโหดอ่ะคนดูง่ายจัด อือ นี่เริ่มถึกแล้วแปดพันนี่เริ่มถึกแล้ว สวยครับ นี่แน่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม
抵抗しないのが可愛いんなら
One Piece อ่า Grand Line Vanguard นะหรือว่าอ่าเจ้าตัวเกม
願い下げよう。
Grand Line Vanguard นั่นเองนะครับเปิดได้ในส่วนของอ่า Play Store ไปที่เรียบร้อยนะบนโทรศัพท์มือถือ Android นะท่านผู้ชมสำหรับคนที่อยากไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นได้มันเหมือนแบบว่ามันเป็น มันเป็นเวอร์ชั่นกลับมาเปิดใหม่นะท่านผู้ชมนะเออมีหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันดูกันได้นะครับเออประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า